สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอซิพาพี่น้องไปกินข้าวข้างนอกเด้อค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย คือฟ้าครึ้มฝนมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ดีแต่ว่าเราบ่ได้สาบานหยังเราก็บ่ได้ย้านได้นะคะ นี่สิเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแคมป์นี้อยู่มื้อเดียวเด้อค่ะ เดี๋ยวจะย้ายแคมป์ตอนที่ไปจ่ายค่าเอ่อจ่ายค่าแคมปิ้งเนาะพ่อใหญ่ก็ถามว่าโคกตัวใดไปได้นำพ่อใหญ่เป็นคนหนึ่งที่ถ้าสมมุติว่าไปประเทศใดก็อย่าเพิ่นสิเป็นคนหนึ่งที่จะถามนะคะ บางครั้งอ้ายบอกบ่ต้องถามดอก เพิ่นก็สิถามว่าถามแล้วมันผิดอิหยังมันเป็นหยังถามมาดีแล้วอ้ายนิสัยอ้ายแบบว่าเออคือเราเห็นแบบว่าคนไทยเขาจะไปหาเราบ่จำเป็นต้องถามหรือเปล่าแต่พ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบทำอะไรที่ผิดกฎหมาย เพิ่นก็เลยไปถามผู้หญิงในเคาน์เตอร์ว่าเอ่อเข้าใดแน่ที่เราสามารถเข้าไปได้เราเข้าไปได้เลยหรือหรือว่าเราต้องจ่ายค่านั้นค่านี้ออฟฟิศคนในแคชเชียร์เลยบอกว่าเธอสามารถไปได้เลยไม่เป็นไม่เป็นอะไรเขาข้างหลังคนเห็นว่าสองเขาตรงนั้นน่ะโดยส่วนมากเขาจะชอบไปหาเห็ดแต่บัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยมักตรงนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นแบบลมมันแรงเด้อพี่น้องจ๋าลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะ มันจะเหมือนกับอยู่มาเลสเตทเลยลมมันจะกระโชกตลอดเลยประมาณนี้นะพ่อใหญ่เลยบอกว่าโอเคฉันบ่อยู่เด้อเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปอีกแคมป์หนึ่งแคมป์ที่ใหญ่กว่านี้มันอยู่ใกล้โคกแต่ว่าปัญหาคือมันต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็จ่ายค่าเข้าไปอาบน้ำมันจะคล้ายๆอยู่ลูเบกตอนอยู่เยอรมันคือกันค่าอาบน้ำมันจะเสียอยู่สองยูโรค่าแคมป์อยู่ลูเบกดังนั้นก็อาจจะคล้ายกันแต่ตรงนี้คือห้องน้ำสิบห้องห้องอาบน้ำสิบห้องห้องเฮ็ดความสะอาดเอ่อล้างถ้วยล้างจาน kitchen อีก สามสี่ ห้องคือสะดวกมากๆเลย แต่ว่าเพียงแค่จังได๋ก็ถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่งพ่อใหญ่บอกว่าถ้าสมมุติว่ามันโอเคมื้ออื่นลมมันค่อยลงก็อาจสิอยู่ต่อนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องไปเลาะเมือง เมืองที่อายุชื่อว่าเมืองฟิซ่านะคะ เมืองฟิซ่านะคะ จะพาทุกคนไปกินข้าวอยู่พุ่นนะคะ กินข้าวแล้วก็เดินเล่นจักหน่อยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศพาแต่พี่น้องเข้าโคกเข้าเข้าดงหลายเดี๋ยวพี่น้องก็สิเบื่อนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะตรงแคมป์ก็จะเป็นอย่างนี้เด้อ อันนี้ก็จะแบบว่าเพิ่นจอดประจำนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเนาะ ตอนนี้ก็ทางคุณป้าคุณเอาเต็นท์ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาไปเดินทางนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว พร้อมที่จะเดินทางพุ่นคุณโชเฟอร์ โชเฟอร์เปิดรอแล้วนะคะไปเราไปหาคุณโชเฟอร์กัน วันนี้โชเฟอร์พาไปกินข้าวข้างนอก โชเฟอร์ สวัสดีค่ะโชเฟอร์ Can I go with you three thousand?
Yeah, sure.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ชา
Where we are going?
We are going to the small city.
Yeah. What for? ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋าโอเคปะไปกินข้าวกันเลยนะคะทุกคน บ้านพักรายวันด้วยตรงนี้ ตรงนี้ค่าเช่าแพงกว่าอยู่สวีเดนนิดนึงนะคะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ่อโครนนอร์เวย์โครนนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ฝั่งข้างเทิงเนี่ยสิเป็นแบบ Long term แล้วก็จะจอดแบบ popular นะคะข้างบน ตรงนี้นี่ ตรงนี้ที่ไอบอกนี่ บ้านตรงนี้จะเป็นพวกห้องน้ำแล้วก็ห้อง ห้องคงห้องครัวแบบโอเคมาก ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบว่า mobile house เนาะบ้านเนาะ room for rent นะคะ per day นี่จะจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนจ้ะเอ่อ station สถานีของเมืองฟริซา เนาะ
Oh my God, it's a block here. It was not block before, huh?
Yes, it is.
It was?
Yeah.
No.
Yes. เมืองนอร์เวย์นะคะ ไอจะว่าในรูปแบบที่ไอไปเรียนแล้วก็ศึกษามาแล้วก็ได้ยินคุณป้าพูดให้ฟังนะคะ เมืองนอร์เวย์เป็นเมืองที่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ เป็นลำดับต้นๆของโลก เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เนาะเป็นประเทศที่มีก๊าซเป็นของตัวเอง มีน้ำมันเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เขามีอะไรที่นำออกหลายๆอย่าง อย่างเช่นปลาแซลมอนอย่างเงี้ย ปลาแซลมอนก๊าซแล้วก็น้ำมันนะคะ เศรษฐกิจของเขาค่อนข้างที่จะดีอีกอย่างหนึ่งรัฐบาลเขาพาประชาชนของเขาไปในทางที่ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงบอกว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่น่าอยู่ ประชากรแค่ห้าถึงหกล้านคนแค่นั้นเองนะคะอายุเมืองนี้เด้อ เวลาเขาขายแก๊สขายน้ำมันขายยังได้เงินในท้องรัฐบาลเขาก็ไม่เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ เขาเก็บเงินพวกนั้นเอาไว้ให้ประชาชนของเขา ตอนที่แก่อายุถ้าสมมติว่าผู้ใดมีลูกเขาก็สิซอยในการศึกษาผู้ใดแบบเป็นผู้ทงผู้เฒ่าอย่างเงี้ยแบบนี้เขาก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เวลาคนที่ได้เงินกระสอบเกษียณแบบนี้ก็จะเอ่อเป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะสูงนะจากประเทศนอร์เวย์แต่มันก็จะมีแต่แต่อีกนะคะ แต่อะไร แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะว่าเงินเกษียณจะสูง
Uh, I will let the guy uh, behind pass.
นะคะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนว่าเงินเดือนจะเงินเกษียณจะสูงอยู่ที่ว่าแฟนของเราทำงานอะไร แต่โดยส่วนส่วนมากแล้วประเทศนอร์เวย์คนเกษียณอายุเงินค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าว่าทำงานดีนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเขาให้เงินค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราจ่ายเงินภาษีสูงอย่างเงี้ยโอ้ยเฮาสบายนะคะ ใครเป็นเมียคนเอ่อ Norwegian เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายถ้าสามีทำงานสูงจ่ายค่าภาษีสูง อายุหกสิบห้าเจ็ดสิบนี่ใส่เงินเลยอย่างต่ำเนี่ยเอ่อแสนหนึ่งไม่ไปไหนนะคะ ทุกคนจ๋าแต่แต่เองนะเน้นนะคะ ว่าแฟนเราทำงานอะไรต้องดูด้วยนะว่าแฟนเราทำงานอะไรจ่ายภาษีเยอะไหมเนาะมันก็อยู่ที่เอ่อการจ่ายภาษีด้วยนะ การที่เราจะได้มีแฟนเงินเกษียณอายุสูงๆบ่แม่นว่าอยากได้แฟนเงินเดือนเอ่อเกษียณอายุสูงๆแล้วทำงานโรงงานทั่วไปก็ไม่ได้เยอะนะคะ มันต้องทำงานพิเศษ อย่างเช่นคนที่อยู่ฝรั่งเศสเนาะโดยทั่วไปแล้วเงินเกษียณอายุ ถ้าทำงานโรงงานอย่างเงี้ยแปดร้อยหนึ่งพันพันสองประมาณนี้นะคะ แต่ของคุณป้านี่เพิ่นทำงานที่จ่ายค่าภาษีสูงนะคะ จ่ายค่าภาษีสูงเงินเดือนเพิ่นก็จะค่อนข้างที่จะสูงก็คือตกอยู่ที่ ส สองพันสองร้อย ยูโรก็ค่อนข้างที่จะแปะแสนเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะอยู่สบายก็โดยก็ไม่ได้ขึ้นอีกอย่างนะคะ อยู่ได้โดยเงินเกษียณ ตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานเกาหลี ประเทศที่สั่งเรือน้ำมันเยอะที่สุดก็คือประเทศนอร์เวย์นะพ่อใหญ่เฮ็ดงานกับบริษัทของคน Norwegian นะปะเนาะ when you work in Korea, right? เป็นคนประเทศนอร์เวย์เป็นบริษัทของประเทศนอร์เวย์นอร์เวย์นะคะทุกคนจ๋านี่แหละค่ะหมายถึงว่าให้ฟังนะคะ ทุกคนจ๋านั่นแหละค่ะ รัฐบาลประเทศไหนพาเราไปดี เราก็จะดีนะ แต่รัฐบาลประเทศใดพาเราไปทางที่บ่ดีมันก็จะมีหนี้มีสินนะคะ ทุกคนจ้ะในอดีตกาลนะคะ ประเทศประเทศนอร์เวย์ประเทศสวีเดน ประเทศเดนมาร์กสามภาษานี้จะมีความคล้ายคลึงกัน จะคล้ายๆกับประเทศฝรั่งเศส ประเทศอิตาลีก็จะคล้ายกันประเทศไทยกับประเทศลาวในบางส่วนก็จะพูดคล้ายๆกันสามประเทศนี้เขาจะพูดคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าประเทศฟินแลนด์ภาษาฟินแลนด์เนี่ยนะคะ ในสมัยดึกดำบรรพ์เขาไม่ได้รู้เลยเด้อว่าประเทศฟินแลนด์นี่ เอาภาษาว่าวมาแต่ใสบอกว่ามาจากประเทศเอ่อจีนของชนเผ่าหนึ่งแต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ ภาษาของฟินแลนด์ก็เลยจะแตกต่างไปจากสามประเทศนี้ แต่ประเทศสวีเดน เดนมาร์ก
Alors,
นอร์เวย์จะคล้ายๆกันค่ะ วันนี้คุณชองเปียเพิ่นใจดีพาไอมากิน
Good Jean-Pierre is very nice to his wife. He,
พาไอมากิน
he does not really
ซูชินะ คะ ทุกคนวันนี้มาเป็น
wish to.
Japanese นะคะ ไปค่ะไปกินกันเลย นี้จะเป็นอาหารฝรั่งนะคะพ่อใหญ่บอกว่าให้เธอ choose ไอก็เลยเลือกเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไปค่ะ
I don't know why do people.
มาในร้านแล้วเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ นี่ They are in they are in
It's for people who are not uh, with a good good appetite like my wife.
ภาษาเป็นภาษานอร์เวย์นะทุกคนนะพ่อใหญ่เป็นคนเลือกนะคะ
Now you have, I think it's sashimi uh, ten, sashimi sixteen piece, sashimi twenty-four piece.
เลยวันนี้ก็เลยจะมากินข้าวครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ Thank you, my darling.
Hmm?
Thank you. Happy anniversary. Happy ครบรอบ สิบเอ็ด ปีสิบครบรอบ สิบเอ็ด ปี พวกอายมาฉลองที่นอร์เวย์นะคะทุกคน Eleven year we are celebrate in Norway.
Full piece? I cannot.
Yes. มาแล้วนะคะรอบ สิบเอ็ด ปีไอกับพ่อใหญ่นะคะ ว่าแต่ว่า สิบสอง ปีจำบ่ได้ไปไล่เบิ่งเออข้อยรู้จักเจ้าตอนปีนี้เด้อ สองพันสิบเอ็ด เออ โอเค อันนี้เป็นวาซาบินะคะ ใส่ลงไป เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องใส่นี่มันเป็นซอสอย่างหนึ่ง ว่าอยู่ มานะคะทุกคน มากินกับพวกอายกันเลย วันนี้เรามากินปลามานอร์เวย์เพื่อที่จะมากินปลาแซลมอน นะคะ สิบชิ้นเลยนะคะ อืม
C'est bon?
อร่อยมาก เพราะอยากเป็นกุ้ง เทมปุระ อืม
Alors, where are my... Uh...
ปลาแซลมอนแบบว่า ละมุนมาก ประหยัดนะคะใช้ด้วยกัน
Mhm.
ดำเข้าไป น้องที่เห็นงานเพิ่นเป็นคนไทยจ้ะ ครึ่ง
My God, pourquoi j'arrive pas à prendre mon truc?
ชิโร่
No, I think there is another one.
ซาชิมิ อือหือ
Ça, c'est super bon. You have tried?
อร่อยมาก
Hmm?
คำต่อไปช่ำๆขอวาซาบิหน่อย ครบรอบสิบเอ็ดปีนะ มากินที่ นอร์เวย์ เบิ่งนี่ อืม บ่ได้ว่าเวอร์วังเด้อ มันละลายในปาก โอเค
Sure.
อืม อะโวคาโด เทมปุระ นิกิริ นี่ อืม
C'est trop bon.
อืม กินกุ้ง นี่ค่ะ
Mmh.
สิบเอ็ด ปีแบบเบสิกมากนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าถามว่ารางวัลของขวัญไอได้อะไรไอบ่ผิดหวังเลยได้จากปีนี้ เพราะว่าไอบ่หวัง <laughs> ก็เลยบ่ได้ผิดหวังอะนะ ไม่หวังเวลาเราไม่ได้เราก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งหวังไว้อะนะพี่น้อง ตอนที่สมัยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ ไอก็ได้ฮอดพวกสี่ห้าปีพู้นแหละ ปีแรกก็ทองหนึ่งบาท ปีที่สองก็ทองสองบาทสามบาท แต่พอมาอยู่กันนานแล้วมันเป็นอะไรที่ธรรมดาไปแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้พิเศษจ้ะ คิด คิดแต่ว่าจำมือยังบ่ได้ก็แล้วแค่นั้นพี่น้อง โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะในเมืองนิดนึง แล้วก็จะพาทุกคนกลับไปแคมป์ไปพักผ่อน พรุ่งนี้จะเดินทางต่อนะคะ เบอร์ของเขาก็คือบ่ายสามถึงสามทุ่มนะคะ ไป อุ้ย ไป ไปค่ะ อร่อยมากนะคะทุกคน เวลาที่เขาแบบว่าหลายเทื่อที่พวกอายนี่ไปเที่ยวเนาะ แต่วันนี้นะบางที่นะเขาจะก็ว่าภาษาอังกฤษได้ บางที่เขาก็ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะ เขาได้แต่บางเทื่อถ้ามีรูปเนี่ยเขาก็สิจิ้มเอาว่าเขาเอาเมนูนี่มื้อนี้นะอายกินอย่างฮู้บ่อายกินอ่าซาชิมิปลาแซลมอนซาชิมิ แต่อายได้เป็นซูชินะคะ แต่ก็อร่อยดีถูกด้วยนะคะ ทุกคน สามร้อยยี่สิบ โครนเนาะก็ประมาณ สามสิบสองยูโรพันกว่าบาทก็สองคน ก็อร่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าโดยความที่ซูชิทุกประเทศนี่แพงอยู่แล้วนะคะ Japanese food เนี่ยมันแพงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเมื่ออีกจักหน่อยก็สิพาเมื่อแล้ววันนี้ฟอยขนาดก่อนนี่เกิดเป็นคนมักฝอยฝอยคักฝอยแน่เนาะยาย กินข้าวน้องค่อยแซ่บอยู่บ่เจ้า จะแซ่บปานใดก็บ่ซ้ำจำปลาแดกบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
พ่อใหญ่ว่า อายอยากเดิน โคกจากสองเก้านี่ มาแล้วมันนี่ค่อยมาเหยียบป่านอร์เวย์แล้วเด้อยาย ออกมาแม่เห็ด ใส่ อืม กับเห็ด นอร์เวย์ก่อนเด้อให้มีแห้งเห็ดขมนะเนี่ย ไปดองเนาะ พูดพูดเห็ดยังพู ไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปสองทุ่มมาหาเห็ด ใช้ทุกนาทีให้มีค่า นี่นี่นี่เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดนอร์เวย์เห็ดนอร์เวย์สองดอกยาย ไปอ่างพ่อใหญ่ก่อนเด้อ สองดอกสองดอก โอ้ยบ่ได้มันเน่า ไว้นี่แหละ ไม่ได้เห็ดพึ่งไหม พ่อใหญ่จอดทาแล้วจะไปเราจบพ่อใหญ่ก็ได้พี่น้องจ้ะ กินข้าวซะจนปากซีดเลย เค พี พี โอ้ย สิเมื่อแล้วมันบ่มีเห็ด มาย่างแป๊บเดียวหนึ่งบ่หอดห้านาทีเนาะอีกอย่างหนึ่งมันค่ำแล้วจ้ะมาย่างเบิ่งซื่อๆว่าป้า นอร์เวย์เป็นแนวใดเนาะ สำหรับวันนี้เด้อเดี๋ยวไอขออนุญาต กลับบ้านก่อนนะคะ วันนี้ก็มาฉลองครบสิบเอ็ดปีที่อยู่กับพ่อใหญ่นะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเถียงกันร่วม อันนั้นนี่หลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะมันครบรอบตั้งแต่วันที่สิบแล้วพี่น้องสิบสิงหา นะคะมันผ่านมานานแล้วแหละแต่พวกไอ บ่มีเวลา คือมีขี้ควายผู้ใดเอาควายมาเลี้ยงนี้ เป็นจะมีกุจีใช่ละ ไปเมื่อปะ เมื่อเนาะ ลักษณะป่าก็ประมาณนี้แหละ ไอฟอยหลายแล้ว จุกเข่าไหม จุกเข่าเขา เข่าญี่ปุ่นนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้ใจได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย